คุณโอมค็อกเทลครับ ประกาศข่าวว่าวงค็อกเทลเนี่ยจะสิ้นสุดลงในปี สองพันยี่สิบห้า ครับ โดยหลังจากนั้นเนี่ยจะไม่มีการแสดงดนตรีในนามของค็อกเทลอีกต่อไป ทุกคนเนี่ยจะแยกย้ายเดินทางไปสู่ช่วงเวลาใหม่ชีวิตใหม่ ผมในฐานะของนักร้องนำเนี่ยจะไม่แสดงดนตรีเป็นอาชีพอีกต่อไปเช่นกันครับ โดยคุณโอมนะครับก็บอกว่าเขาเนี่ยตัดสินใจที่จะแจ้งล่วงหน้าว่าจะจบวงค็อกเทลลงเนี่ยในอีกสองปีข้างหน้านะครับ แปลว่าในช่วงระยะต่อจากนี้เนี่ยจะมีการแสดงแล้วก็เดินสายพบปะพี่น้องแฟนๆให้ได้มากที่สุดนะครับ แล้วก็จะมีคอนเสิร์ตพิเศษในเดือนพฤษภาคม โดยคอนเสิร์ตนะครับก็จะมีแบบใกล้ชิดเป็นพิเศษเลยนะครับ แล้วก็งานจ้างงานแสดงใดๆเนี่ยปีนี้ก็จะถือว่าเป็นการเล่นในปีสุดท้ายนะครับ ก็คือ สองพันยี่สิบสี่ เนี่ย โดยผมเนี่ยถือว่าเป็นหนึ่งในแฟนคลับของวงค็อกเทลนะ เพลงเพราะนะครับ แล้วก็เติบโตมากับวงค็อกเทลนี่แหละ ก็อดใจหายไม่ได้ครับ